โอเค สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Spiritfarer ใน part ที่สี่แล้ว ต้องขออภัยไปก่อนนะครับ เพราะว่า part ที่แล้วหลังจากผมเล่นไปสักพักหนึ่งอะผมลืมกดอัดเว้ย แล้วไปไกลมากด้วย โอเค สเตลล่า ข้าไม่อยากรบกวนเจ้าในเรื่องนี้นะ แต่ว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะ ข้าฝันแปลกๆอะพวกมันเป็นงูยักษ์ หินโสโครกที่อันตรายและผลไม้เน่า และตั้งแต่มาร่วมงานเออมาร่วมงานกับเจ้า พวกมันก็ชัดเจนมากขึ้น ข้าคิดว่ามันเป็นอากาศของทะเล หรือจะเป็นพลังลึกลับของเอเวอร์ไลฟ์ก็ได้ ยังไงก็ตาม ตอนนี้ข้าเชื่อว่าความฝันของข้าน่ะคือนิมิต และยิ่งไปกว่านั้น ข้าคิดว่าพวกเขาอาจจะมาจากความคุ้นเคยของเรา ข้าดูแผนที่ในห้องโดยสารของเจ้าแล้วนะ สายตาของข้าถูกดึงดูดไปยังจุดเฉพาะที่ข้าทำเครื่องหมายไว้น่ะ ข้าคิดว่าเราควรไปที่นั่น ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรออยู่เฉยๆ โอเค เรามี quest เพิ่มมาด้วยครั้งที่แล้ว เหมือนผมคุยกับเกวนนะครับ เขาบอกว่าเห็นเกวนเศร้าๆสักพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบเข้าไปคุยดูสรุปเกวนอยากได้ห้องใหม่นะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปหาวัตถุดิบมาทำห้องยังไง เอ๊ะเดี๋ยว ที่บอก อ๋อ นี่นี่ตรงนี้เหรอ ควอตมังกรควอตตรงนี้เลย อ่ะไปสิ ทำไมต้องเป็นมังกรควอตด้วยวะ <laughs> เดี๋ยวกันนะ อันนี้ผมทำอะไรไว้วะ จำไม่ได้ เดี๋ยวเสร็จก็รู้เอง แล้วก็ครั้งที่แล้วนะครับ ผมได้วิชาปลูกผักหนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้วด้วย ก็เอ่อเดี๋ยวนะ พี่งูเห่านะครับ เขาสอนให้เราเล่น อันเรียกอะไรวะ เล่นดนตรี เออ ให้ต้นไม้ฟังนะ <laughs> ฝั่งเนี้ย อันนี้ นี่ปลูกเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค คุยก่อน อันนี้คุยหิวอยู่ด้วย โอเค ซ่อมแซมอาคารบนเรือได้ อ่ะหิว เอาอะไรกินดี เอาอันนี้ไหม หอยนึ่ง อ่ะ อืม อร่อย ข้ามีความปรารถนาสำหรับสิ่งนี้เนี่ย โอเค กอดได้ไหม โอเค ไม่รู้สึกกอดไม่ได้ กอดไม่ได้ ไม่เป็นไร แล้วพี่คนนี้ล่ะ อืม ต้องการบ้านเนี่ย มันเป็นสีแดงลงอะครับ เอาชิปแล้ว เอานี่ไปก่อนเลย โอเค กอดทีหนึ่ง ก่อนออกไปข้างนอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ งู <laughs> รู้สึกดีขึ้นมาก โอ้ โอ้ อะไรเอ่ย กินของว่างกันหน่อยไหม สเตลล่า ข้ารู้สึกหิวมากเลย อ๋อ ของว่างเหรอ อ่ะ อันเนี้ยของว่าง เอาไปเลย นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวนะ อ๋อ แมงกะพรุนมาอีกแล้ว จำไว้ล่ะ โอเค พูดเหมือนเดิมเลยครับ ได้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  อ่า กดใช่ไปแล้วกัน อ่ะ มา เนี่ย นี่ค่ะ นี่คือสาเหตุที่ผมสร้างบันไดยาวๆมานะครับ เพราะว่าจะได้รวบเก็บพวกมันได้ แล้วเราไม่มีแสงไฟเลยเอาไปไหนก็เป็น มาไหมมาไหม นี่นี่นี่ข้างบน โอ้โห แล้วบนสุดด้วยนะ มันเมื่อเกินไปที่จะเดินทาง โอ้ย เยอะจัด โอ้โห เนี่ย ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ย ฮึบ โอเค ข้างบนมาใหม่ ข้างบน ข้างบน มาเร็ว โอ้ย ข้างล่างมาก่อนแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ฮึบ อือหือ เก็บไม่ทัน เก็บไม่โดน อ่ะ อุ้ยแล้วมันไม่ถึงอะน่ะ ไอ้บ้าเอ้ย มันไม่ถึง โอเค มาอีกที่หนึ่งก็ได้ มันจะต้องสูงขนาดไหนวะเนี่ย นี่ผมอุตส่าห์สร้างสูงอะนะ มามามา เอาแล้วเก็บไม่โดน อือหือ ฮึบ เอเวอร์ไลฟ์ ไม่ใช่ดิ ไอพวกนี้คือแมงกะพรุนแสง เออ ตัวใหญ่มา นั่นแหละ พุ่งมาเลย เรียบร้อย เก็บสักพักใหญ่ๆ เก็บไม่โดนด้วย เฮ้ย เราอาหารเสร็จเลยตอนเนี้ย เฮ้ย อืม โอเค ไรเจลลี่อีกสอง หมดยัง น่าจะมีอีกนะ นี่ไง ยังไม่หมดง่ายๆ มาเลยสามตัว นั่นแหละ อืม เก็บไป ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นดีกว่า แต่ว่าพอได้อยู่แหละ เก้าสิบห้า โอเค หมดแล้ว วู้ ไปลงข้างล่าง ไหนเราทำอะไรค้างไว้อะดูหน่อยสิ เฮ้ย อะไรเอ่ย ปลาหมึกเสียบไม้ มีเมล็ดกาแฟด้วย อ่ะ เอาเมล็ดกาแฟไปก่อนแล้วกันนะ เอ้ย เม็ดเดียว ทำทำไม ทำทำเพื่ออะไรเม็ดเดียว <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้กาแฟมาแล้ว ช่างมัน รดน้ำต้นไม้ก่อน วึบ ดินเปลี่ยนสีนะ อ่ะ รดหมดเลยแล้วกัน ผมจะรดตรงกลางครับ อันนี้คือสวนผักนะครับ ต่อไปข้างบนนี้ต้องรดไหมเนี่ย เฮ้ย มันโต มันโต โตข้ามคืนเลยว่ะ ตัดก่อนเลย นี่แน่ โอเค เมล็ดกาแฟปลูกแม่งเลยแล้วกัน แล้วก็รดน้ำ อืม อีกห้องนึงฮะ อีกห้องนึง ปลูกกาแฟเยอะเหมือนกันเนี่ย เอาจริงๆ โอเค ระหว่างนี้เราไม่ต้องนอนกัน เดี๋ยวผมตกปลาวนไปแล้วกันนะ อ้าว จะเช้าแล้วเหรอ อยู่เรือก็เดินเฉย พระจันทร์มันเดินลงไปเรื่อยนะครับ ใช้ก็เพราะพระจันทร์เดินว่ะ โอเค จริงๆก็ได้ปลาหลายตัวเหมือนกันเนี่ยครับตกตอนกลางคืนเนี่ย แต่ว่าต้องสคิปไปครับ เพราะเดี๋ยวคนดูจะรอนานซะก่อน เอ้ย ตกปลาระหว่างที่เดินเรือได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห ตัวเมื่อกี้ยากนะ ให้ตายสิ เฮ้ย เช้าแล้ว เช้าแล้ว โอเค มา พร้อมลุยต่อได้ครับ ไปดีกว่า กดระฆัง ดิงดิง สวัสดียามเช้าเซล่า สวัสดีครับ เอา อ่ะ กาแฟยามเช้าแล้วกันนะ ดูน่าจะชอบ โอเค โดนใจสุดๆเลย เกาะไม่ได้ ดูนี้กัน เฮ้ย ต้องการบ้าน อ๋อ ยังหาบ้านให้ นี่ไม่ได้เลยแป๊บนึงนะ อันนี้เราจอดตรงไหนอันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ลงได้ปะเนี่ย อืม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ว่าแล้ว quest ต้องขึ้น มัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้ นี่มัน เออ ข้าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น มังกร ข้าคิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะอยู่ที่นี่ โว้ ติดตามข้ามาเสมอ แม้แต่ในโลกนี้ หรือเป็นพรหมลิขิตของเรากัน ถึงอย่างนั้นสำหรับอันตรายทั้งหมดที่มันทำกับข้า มันค่อนข้างเจ็บปวด ใช่ไหม ก้อนหินที่ด้านหลังดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความเสียหาย บางทีการทำให้มันบินอาจช่วยได้ เอาเลยสเตลล่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดสมควรได้รับความรักและเข้าใจใส่ ทำสิ่งที่เจ้าทำได้ดีที่สุด ตอกหินบนหัวมันเหรอ ฮึบ เนี่ย อืม เต็มหัว บอกเลยว่าเต็มหัว เฮ้ย ไปได้ไปได้ อย่างนี้อีกตรงนี้อีก นี่ไง มันเป็นทางไว้ให้ เอาไหม อืม โอเค มาอีก มาอีก อืม เรียบร้อย ไปไปไป ว้าว ยังมีอีก ฮึบ อืม อีกไกลแค่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มา เออ เต็มหัว น่ากลัวเนี่ย อยู่ในน้ำไม่เจอตัวประหลาดตัวใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ต้องเดินกลับไปเนี่ย อ่า ใช่ เดินไปเดินกลับอ่ะ เปรียบเสมือนเป็นการสู้บอสอย่างหนึ่งนะ เอาเลย มา อืม แล้วเราได้ควอตด้วย โอ้โห นี่การฟาร์มควอตอย่างหนึ่ง เฮ้ย มา ตรงนี้ อืม ตีทีเดียว เฮ้ย มาอีก เต็มหัวบอกเลย อืม ตายยังอ่ะ ได้ควอตมาอย่างเยอะ อ่ะ เหลือเชื่อ โอ้ย โอเค มันดูโล่งใจใช่ไหม ข้าสงสัยว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะ ถ้าเราผ่านเส้นทางมังกรนี้อีกครั้ง ข้าคิดว่าเราควรช่วยมันนะ ถึงข้าจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม ก็ตามเถอะ แต่สำหรับตอนนี้นะข้าต้องใช้ความคิด ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะสเตลล่า โอ้ครับขอเสร็จสมบูรณ์แล้ว เฮ้ย ทำไมมันแย่ลงอ่ะ แย่ลงเพราะอะไร ได้พบเห็นมังกรจากอดีต โอ้ไม่เป็นไรนะกอดกอด เจออดีตที่เลวร้าย โอ้น่ารักมาก โอเค ไปก่อนนะ โอ้ ได้ควอตมาแล้ว คราวนี้เราสร้างห้องตรงไหนได้บ้าง ขึ้นมาสิ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ก่อนจะสร้างเราเดินทางลอยดีกว่า มันจะมีทางที่เดินได้ อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้วที่ว่าผมอยากมาจริงๆมันเป็นเกาะตรงนี้นะฮะ อ่าวกรีน อ่ะ ตรงนี้เลยกัน อ่าวกรีนเนี่ย โอเค คราวนี้เรามีควอตแล้ว ลองเข้ามาที่เมนูการสร้าง ควอต นี่นี่นี่ เครื่องทอผ้า เอาเลยสิครับ รออะไร เครื่องทอผ้าอยู่ใกล้ๆสเตลล่าเลยไหมเนี่ย อืม ลองเอาเครื่องทอผ้าไว้ข้างล่างนี้ก่อนก็ได้นะ อ่ะ ฝั่งนี้แล้วกันนะ เครื่องทอผ้า มีอะไรกัน นี่แล้วก็บ้านสเตลล่า ต้องใช้ เอ้ย บ้านบ้านพักของเกวนใช้ไม้ครับ ขาดไม้ ตอนนี้ผมขาดไม้ อ่ะ ไม่เป็นไร มาดูก่อนสิว่า ในนี้ทำอะไรได้บ้าง เอ๊ะ ลินินไฟเบอร์ โอ้ ทำไมกดรัวไม่ได้เหรอ กดใส่ อ่ะ ยี่สิบห้าก่อนแล้วกันนะ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เฮ้ย ทำไง อันนี้ เฮ้ย ต้องเล่นเองด้วยเหรอ โอ้ ต้องทอเอง อย่างนี้เลย โอ้โห ยาวๆไปครับ อย่างนี้ มันได้ทีละสามอ่ะ คือถ้ากดตีปังโดนเนี่ย ทีละสาม แต่ว่าถ้าไม่โดนน่าจะได้แค่หนึ่งนะ ผมว่า ลิ้นพัน แล้วผมใช้ไปซะเยอะ เราปลูกเยอะได้ไงไม่ใช่อะไร ทำไมมันไม่มีเครื่องออโต้อะ เราต้องทำเองหมดทุกอย่างเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ยี่สิบห้าอัน ครบยังเนี่ย อืม หมดแล้วแหละ ใช่ไหม เจ็ดสิบสี่แน่ ค้นพบอ่าวกรีนฮันเทล ฮันเทน โอเค อ่านผิดนะ ขอไป อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ข้างบน นี่โตหมดแล้ววะเนี่ย เก็บสิ เมล็ดกาแฟ อันนี้รดน้ำ ทำไมไม่รู้ อ่ะ เก็บเมล็ดกาแฟอีก อืม เรียบร้อย อ่า อ่ะ เมล็ดกาแฟไป เอาไปสองเลยไป อ่ะ เรียบร้อย ไปอีกห้องนึง นี่ก็เมล็ดกาแฟอีกแล้ว จับ นี่ด้วย จับ อ่ะ มาดูซิเราปลูกอะไรบ้าง ข้าวโพดแล้วกันนะ ปลูกข้าวโพด อันนี้ก็ข้าวโพดเช่นกัน โอเค ออกแล้ว เราได้เครื่องทอผ้ามาแล้ว เสร็จแล้วมันมีอะไรให้สร้างต่อนะ โอ้ใช้ไม้ ขาดแต่ไม้ว่ะ แม่เจ้า ลงแล้ว ไปอีกที่หนึ่งก่อนนะครับ ผมว่าต้อง ผมต้องฟาร์มไม้รัวๆแล้วว่ะ ตอนนี้ขาดแคลนไม้อย่างหนักเลย แบบหนักมากๆอ่ะ โอเค เฮ้ย อันนี้ เอ้ย ตีไม่แตก อืม ไม่แตกด้วยนะ อืม ต้องสามทีเลยเหรอ copper ore เอ้า อยู่นี้ได้ไง สวัสดี ข้ามาที่นี่เพื่อตัดต้นไม้พวกนี้น่ะ แต่ว่าข้าลืมขวาน ข้าจะไม่ใช้ขวานของคนอื่นนะ มันคงจะแปลกๆ ข้าชอบความรู้สึกจากขวานของข้า มันแข็งแรงและทำให้ข้าสงบน่ะ ข้าคิดถึงขวานนั่น ข้าใช้เวลาไปกับการเขียนจดหมายและโยนมันลงไปในน้ำ ข้าเขียนบทกวี มันไม่ค่อยดีนัก แต่ข้าดีขึ้นแล้ว หวังว่าจะไม่มีใครพบกวีที่น่ากลัวของข้านะ เอา นึกว่าต้องแบบเป็น quest ให้เราแบบว่าไปเอาขวานมาให้เขา ก็นั่นไงขวานก็อยู่เต็มเลย อ๋อ แต่เขาจะใช้ขวานตัวเองสินะ อ่ะ ตัดไม้ อันนี้ก็เก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ย ว้าว เบอร์รี่ <laughs> เขาดูตื่นเต้นนะ ไหน เบอร์รี่เหรอ เก็บเลย อ่า อ่า คุยก่อน สิ่งเหล่านี้ดูเหลือเชื่อนะ ข้าเคยฝันถึงสิ่งเหล่านี้เลยแหละ อ่ะ เก็บเบอร์รี่แล้วกินเบอร์รี่ การบริการบนเรือลำนี้น่ะน่าเหลือเชื่อ <laughs> กอดกอดกอด อืม พี่กบน่ารักมาก <laughs> โอเค เก็บเกี่ยวไม้ ทำไม้กระดาน คือถ้าเรามีเครื่องมือให้เขา เขาก็น่าจะทำให้เราได้ใช่ไหม อันนี้ดำน้ำปุ๊บ อะไรอยู่ใต้น้ำอ่ะ ตึงอุ้ย ขายได้ดีแน่เลยนี้ มันก่อนนี้มีแค่นี้เนี่ย valuable ring เอ่อ แหวนที่มีค่า ไปแล้วนะครับ มีขวานอยู่นั้นนะไปเก็บเอา แล้วตอนนี้มีควอตโอเค จะได้รู้ไว้ว่าที่นี่มีแค่ตรงนี้ แหม ได้ไม้มาแล้ว อ่ะ คราวนี้ไปเดินทางก่อนครับ เรียบร้อย อ่ะ ขยายขึ้นแล้ว ฟรานซิส ครั้งที่แล้วผมได้ทำ quest ของฟรานซิสไปด้วยนะ quest หนึ่ง แล้วเราไปเกาะไหนดีบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้เมเปิล เอาเลยแล้วกัน <laughs> จะไปเก็บไม้ครับ เราต้องการไม้อย่างหนักหน่วง ไหนดูสิ มีบ้านสเตลล่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อันนี้บ้านสเตลล่า อ๋อ มันวางอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า อืม อย่างนี้ก็ขึ้นมาทอผ้าได้ง่ายเลยดิ เอาไปเลยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ เย้ ได้แล้วบ้านสเตลล่า อืม ตรงนี้ oak plank ต้องการถ่านอีกสามด้วยนะ ไม้เมเปิล อันนี้ขาดอีกสอง เดี๋ยวเราไปตัดไม้ เราทำถ่านกันครับ ถ่านขาดอยู่สาม อ่ะ ฉะนั้นเข้าไปนี้ ปรุงอาหาร เดี๋ยวนะ เอาไม้ก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไม้เหลือน้อยจัดอะ <laughs> ไหนเข้ามาดูนี้สิ เอ๊ะเอา ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ ข้ารักมัน ห้องโดยสารนี้น่ะดูโดดเด่น การที่มีทางเป็นของตัวเองนั้นช่างน่าประหลาดใจจริงๆเลย มันทำให้เจ้าน่ะนึกถึงคอนโดเก่าของข้าบน เวเวอร์เวเวอรีเหรอ คืออะไรวะ หรือเปล่า อาจเป็นที่เดียวที่ข้าจะได้รับความสุขและเงียบสงบ ขอบคุณเพื่อนรักนะ ครั้งที่แล้วเขาร้องขอว่าอยากได้บ้านส่วนตัวของเขาเพราะว่าจะอ่านหนังสืออะไรด้วยนี่แหละ ข้าแทบคลั่งบนเรือลำนี้เลย ทำไมอ่ะ เออ ข้าไม่มีอะไรจะทำอ่ะ ข้ามีพลังงานส่วนเกิน ข้าต้องทำตัวให้ยุ่ง <laughs> ช่วยทำให้หยุดได้ไหม เจ้าเป็นหลานสาวคนโปรดของข้ามาตลอดรู้ไหม ข้าคิดว่าข้าต้องการสถานการณ์เพื่อเน้นใช้พลังงานนั่นในโรงเลื่อย ใช่ เจ้าเพิ่งขาดองค์ประกอบบางส่วน วัสดุไง ซึ่งข้าแน่ใจว่าเจ้าน่ะสามารถหาได้บนเกาะใกล้เคียง โอเค ข้าหวังว่าเจ้าช่วยข้าได้นะ ข้าแน่ใจว่าเจ้าน่ะไม่ต้องการให้ลูกแก่ๆของเจ้านอนบนดาดฟ้าเรือ ใช่ไหม โอเค quest เพิ่มนะครับ เดี๋ยวนะ มันมันใช้อะไรสร้างบ้างอะแป๊บนึงนะ โรงเลื่อยนี้เอาขาดแค่ไม้อย่างเดียว อะ เราลงไปเลยแล้วกันนะฮะ ฟึบ เราจะไปตัดไม้ จะได้เอาไม้มา ตอนนี้ไม้เราค่อนข้างขาดแคลนมาก ลงไปเก็บเบอร์รี่ด้วย อันนี้เราเคยมาแล้ว อ่ะ ต้นไม้นี้ก่อนเลย ต้นที่หนึ่งผ่านไป โอเค ต้นที่สองผ่านไป น่าจะได้แล้วเนี่ย ดูต้นไม้เหล่านี้สิ ครับผม อุ้ยจะเย็นแล้วด้วย ท้องฟ้าส้มๆ เอ้ยตรงนี้มันมีประกายสีเหลืองๆวะ จะเป็นไลฟ์เหรอ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง อ่ะ คุยกับเขาหน่อย นี่ ข้าจะไปเก็บฟืนอ่ะ หวังว่าจะมาทำอะไรได้ในภายหลัง หิวอีกแล้วเหรอ อ่ะ อืม อร่อย ข้ามีความปรารถนาสำหรับสิ่งนี้ อืม เอ่อ ถูกกอดเมื่อไม่นานมานี้ โอเค ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วปะ อันนี้มันเกาะเดียวกับที่เราเจอเขานี่นะ โอเค วิญญาณเจอแล้ว ก็คือคนนี้ ต้นไม้เก็บแล้ว ราสเบอร์รี่เก็บแล้ว โอเค ในเวลาออกเดินทางอีกรอบนึง ไหนดูสิ หลังจากตรงนี้เสร็จ เราลองไปเกาะ อันนี้นะมีแกะอย่างเดียวเลยอะ อันเนี้ย ราสเบอร์รี่เท่านั้น งั้น ผมว่าผมมาตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เมล็ด น่าจะได้เจอรังเจออะไร แล้วก็ขึ้นไป ลงเรื่อย ลงเรื่อย สร้างก่อน ลงเรื่อยอยู่นี่ เอาเลย อ่า อยู่ตรงไหนดี ลงเรื่อยอยู่ข้างบนนี้แล้วกันนะ อ่ะ ได้ปะวะ คือพื้นที่ก็มีตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอย้ายก่อน อืม เอาฝั่งนี้ ฮึบ อ่ะนี่แล้วกันนะ จะได้แบบไกลๆยาวๆไปเลย ลงเรื่อยก็อยู่นี่ อ่าขึ้นอย่างนี้แล้วกัน <laughs> เป็นขั้นไปเลย โอเค เข้าไปดูซิว่าโรงเลื่อยมีอะไรบ้างเข้าไหนเข้านี่เหรอ ว้าว ดูดีมากเลยขอบคุณที่ช่วยข้าไว้นะสเตลล่าโรงเลื่อยนี้แหละใหญ่มากสวยจริงๆมีปัญหาเพียงอย่างเดียวนะอย่าโกรธนะ ตอนนี้นะข้าไม่มีเงินจะจ่ายคืนให้เจ้าน่ะ ข้าคิดว่านั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขา เรียกมันว่าความชอบเจ้าเห็นไหมว่าข้าทำอะไรที่นี่อ่ะที่นั่นขอบคุณอีกครั้งนะ โอเคแล้วฝนตกด้วยนะ อ่ะรดน้ำก่อนทำไมฝนตกแล้วกูต้องรดน้ำเนี่ย อ่ะเก็บด้วย เฮ้ย เมล็ดข้าวโพด มันถึงที่แล้วเหรอ ก็ว่าอยู่ข้างล่างลง ไหนดูสิ มีหอยอยู่ตรงนี้ด้วยเก็บหน่อย โอเคนี่อีกฮึบ หอยแมลงภู่ แล้วก็อันนี้กอง อืม นี่ด้วยเอ่อข้ามีเรื่องเซอร์ไพรส์น่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ หืม ข้ายังหิวเหมือนเดิม ข้าก็เลยทำอะไรบางอย่างข้าออกไปนอกเรือแล้วก็เก็บผลเบอร์รี่แค่ห่างไปจากเรือเล็กน้อยน่ะข้ามีมันมากเกินไปเอาละขอให้เป็นวันที่ดีนะ อ้าวอ๋อมีมากไปก็เลยมาแบ่งโอเคขอบคุณนะครับ เดี๋ยวนะ จะเข้าไปลงเรื่อยกัน อ่าใช้ยังไงทำยังไงเอ่ย สรุป อืม อ๋อต้องได้ไม้โอ๊กสิบอันปะ อ่ะแค่นี้ก่อนสิบอัน เอ้ย อ้าว what เมื่อกี้คือเราต้องบังคับเองด้วยเหรอ จริงปะ เอา ทำไงต่อทีเนี้ย ทำไงต่อ ชิบหาย พังปะวะ เอาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเล่นมินิเกมอะไรผิดพลาดไป ผมเล่นมินิเกมผิดพลาดไปเหรอครับ เอา อ้าวเลย หรือว่าต้องรอใหม่ เออ อะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะ อ่ะเข้าบ้านพักนี้ก่อนโอ้ เดี๋ยวนะ นี่เขานอนอยู่ปะ ไม่ใช่ใช่ไหมคุยก่อนก็ได้สเตลล่าท้องของข้าส่งเสียงดังนะเจ้ามีไรแทะไหมอ๋อยังไม่ได้กินอาหารเลย อ่าราสเบอร์รี่ไป ขอบคุณข้าค่อนข้างหิวเลยงาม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  เอ่อพบเจอจากอดีตถูกก่อไปแล้วโอเค ไปที่อื่นได้ ลงล่างสเตลล่าครับเรียกทำไมแหม ข้ามีเรื่องต้องบอกเจ้าน่ะมีบางอย่างที่ข้าคิดไม่ตกแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญขนาดนั้น ก่อไว้นะ จำคฤหาสน์ของพ่อแม่ริมทะเลสาบได้ไหม แม้จะฟังดูแปลกๆนะแต่ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ใช่ข้ารู้ มันทำให้ข้าสงสัยเกี่ยวกับโรคเช่นนี้ ข้าต้องยอมรับ ข้าพยายามหลีกเลี่ยงมันแล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มันก็ยากที่จะไม่สนใจอะนะ เนื่องจากข้าใช้เวลาร่วมกับเจ้ามามากที่นี่ ข้าคิดว่าข้าพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายนี้แล้ว ข้าอาจจะพบแต่ความเสียใจนะ แล้วก็ความเศร้าโศกที่นั่น แต่มันก็คุ้มค่าที่จะลอง ข้าได้เพิ่มตำแหน่งมันลงในแผนที่ของเจ้าแล้ว ข้าพร้อม เมื่อเจ้าพร้อม โอเค ขอบคุณมาก วิลล่ามาโจเร คือที่ไหนไม่รู้ Back to the past ไม่ใช่ Back to the future เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นหนังให้ก่อน โอเค เรามีไม้อยู่แล้ว อันนี้มีปรับปรุงด้วยเหรอ ปรับปรุงหมายความว่าไงอ่ะ นี่เหรอ เดี๋ยวนะ อะไรวะ มันกดปรับปรุงไม่ได้ เดี๋ยวนะ ไม่มีพิมพ์เขียว ต้องมีพิมพ์เขียวด้วยเหรอ นี่เหรอ ใช้ไฟโกร ไฟโกรคืออะไรวะ หาไม่เจอ Linen Fabric แล้วก็ Maple Plank อืม แต่ละที่ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรแยะหมดเลย ไหนดูสิ อันนี้ทำอะไร อ๋อ ผมเอาไม้ใส่ไว้นี่หว่า ลืมสนิทเลยเนี่ย sawdust มันหยาบระคายเคืองแล้วมันก็ไปได้ทุกที่ หึ ถ้าใส่แล้วจะทำอะไรได้วะ เอ๊ะ ใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดินเล่นไปทั่วเลยตอนนี้ เอาสรรสร้างก่อน เนี่ยวัสดุที่จำเป็นผมขาด oak plank maple log ของ oak plank สวนผักก็จริงๆก็ใช้ได้นะเนี่ย Lightning in the Bottle คาใจอ่ะ ผมทำอะไรผิดปะวะ ไอ้ไม้เนี่ย มันได้แค่ต่อวันเท่านั้นเหรอ แล้วผมใส่ คือเหมือนมันมีมินิเกมข้างบนเนี่ยให้เล่นน่ะ แต่ว่าผมเล่นไม่ถูกหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยแบบว่าพังไปเลยมั้ง โอเค ตกปลากันแล้วกันฮะ เฮ้ย เสร็จแล้ว ไหนดูสิ เราใส่ดัสไป เป็นอะไร ปึ๊บ เอา ได้เป็นโคเหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่า นี่ใส่ผักหรือเมล็ด ปึ๊บ กาแฟ เดี๋ยวนะ เราดู quest ก่อน มุ่งหน้าสู่วิลล่ามาจูเร อันนี้ maple plank ขาด maple plank นะครับ แล้วก็อันนี้ครีม oak plank เดี๋ยวนะ เฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ ไวจัด กาแฟห้าถ้วย อือหือ รวยจะจัดอะ เอาไปอีก เราเปิดกระเป๋าดูตรงนี้เลยก็ได้มั้ง นี่เมื่อกี้ผมตกปลาฮะ มีข้อความในขวดเต็มเลย อ่ะ เอานี้ก่อน กริม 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 ข้อความในขวดอันแรก คนตัดไม้ที่ไม่มีขวานร้องไห้เสกสะอื้น ต้นไม้เก่ารู้สึกสดชื่น และพวกเราจะแก่ขึ้น เอ้า <laughs> โอเคแล้วก็เนี่ย ขวดที่มีข้อความข้างใน คำทักทายจาก ฟูโรคาวะ ชื่อญี่ปุ่นยังไง สัมผัสความมหัศจรรย์ของป่าใหญ่โอ๊กและความเงียบสงบของทุ่งนาอันงดงาม วางจำหน่ายแล้วที่ทุ่งหญ้ากูเรนิวโว้ แสดงว่าต้นโอ๊กนี่เราต้องไปตัดใช่ไหมเนี่ย ceramic fig figure อ่านว่าอะไรวะ figurine เหรอรูปแกะสลักที่ประณีตมาก อืม valuable ring แล้วเรามี สองอันตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่ะ กดก่อน แสดงว่า oak plank นี่คือผมว่าต้องไปตัดก่อนแล้วค่อยมาทำ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรทำกาแฟอีกรอบหนึ่ง พูดเรื่องกูวะ มาทำไม้แปรรูปเออทำกาแฟเลย <laughs> เอาไม้ใครเขาเอาไม้ไปทำกาแฟกันลิ้นพันไปหมดแล้ว โอเคผมว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อใน part หน้าแล้วกันนะสำหรับ part นี้ผมว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเอ้ยอันนี้โตแล้วปะเนี่ยลองเก็บดิ เฮ้ย อืมแครอท นี่ก็ แครอท แล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรไม่รู้ดึงมา โอ้โห ของอะไรเต็มไปหมดเลย เมล็ดแครอทอ่ะปลูกไม่ไปเลยผักกาดโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันฮะสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนไปละบ๊ายบายสวัสดีครับวู้ฮู้